สวัสดีจ้า กลับมาพบกับครัวบ้านเรานะคะ ที่ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าแม่แพทไปสวนนะคะ อันนี้เราก็จะมายำหอยลาบหอยเชอรี่นะคะ
แม่
อันนี้เราก็มาล้างหอยเชอรี่ก่อนนะคะ
กระโดดถีบเลย
ไม่ให้มันคาวนะคะ ใส่มะกรูดกับเกลือลงไปเลยนะคะ
ไม่กระโดดถีบเลยเอามาเอามา
แล้วเราก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำจนกว่า มันเข้ากันเลยนะคะ
แม่ไม่ซึมซึม
นี่นะคะ ขยำให้มันเข้ากันแล้วเราก็
สอง
ไปล้างน้ำหลายๆรอบหน่อยนะคะ ล้างจน ให้มันหายเมือกๆหน่อยนะคะ น้องพี่ครับอย่าทำแม่สิ ล้างไปหลายๆรอบเลยนะครับ แล้วเราก็เทใส่ตะกร้านะคะ ให้น้ำมันสะเด็ดหน่อยนึงนะคะ ก็จะทำเมนูลาบหอยเชอรี่นะคะ น้องพีทอย่ากระโดดใส่แม่
แม่มาเล่นกับน้องแม่หน่อยได้ไหม
เราก็ล้างไปหลายๆรอบเลยนะคะ
แม่เจ็บไหม
อย่าทำ ล้างจนกว่ามันจะสะอาดเลยนะคะ แล้วหอยเราก็จะไม่คาวนะคะ ล้างๆแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ไปหั่นตะไคร้
แม่สอนให้ทำกันบ้านหน่อย
แล้วก็ข่าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในน้ำต้มหอยนะคะ เพื่อที่จะดับคาวมันนะคะ หั่นตะไคร้2อันนะคะ แล้วก็ข่าด้วยนะคะ พอเราหั่นข่าอะไรเสร็จก็ไปเด็ดใบมะกรูดกันค่ะ
แกะขนมให้น้องแม่หน่อย เนี่ย
เด็ดใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ที่ในกระทะที่เรา ตั้งไว้นะคะ ตั้งน้ำมัน ตั้งน้ำใส่กระทะไว้นะคะ เอาแม่นี่จะพูดผิดทำไมเนี่ย ลูกครับจะ ยุ่งกับแม่ทำไมเนี่ย
ก็แม่
พอเดือดแล้วก็ใส่หอยที่เรา ล้างไว้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ พอใส่เกลือลงไปเราก็คนแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาทิ้งไว้สัก10นาทีนะคะ แล้วเราก็สุกแล้วนะคะ พอสุกเราก็ตักใส่ตะแคงนะคะ ให้น้ำมันหยดนะคะ หอยเชอรี่จะอร่อยมากเลยค่ะมันเวลาเคี้ยวมันหนึบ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 อย่างนี้นะคะ มันอร่อยมากเลยเพื่อนๆ เรามาทำดูกันนะคะ วิธีแบบง่ายๆมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เสด็จน้ำนิดนึง นี่นะ หน้าตาของหอยที่เราลวกมาแล้วน่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกก็มีพริกสดที่เราตำไว้นะคะ มีหอยเชอรี่ มีหอมแดงซอย มะนาว2ลูก ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีซอย แล้วก็ผงชูรส ข้าวคั่ว ปลาร้าไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่ามีเด็กน้อยกินด้วยนะคะ แล้วก็ใส่พริกสดไป แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ ก็ยำตามใจชอบเลยนะคะ ชอบรสไหนก็เติมเข้าไปนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่หอยไปด้วยนะคะ ใส่หอยไปเลย แล้วก็ใส่หอมแดง แล้วก็ผักชีฝรั่งกับผักชีที่เราใส่ไว้นะคะ ยำไปมั่วๆค่ะ จำสูตรไม่ได้หรอก แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าไม้นะคะ ของที่ขาดไม่ได้นะคะ ใส่ปลาร้าไม้นี่อร่อยที่สุด ใส่ช้อนหนึ่งเลยค่ะ สูตรเราก็ไม่ตายตัวนะคะ จำสูตรไม่ได้นะคะ ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวไปค่ะ 2ลูก ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ไป3ลูกก็ได้นะเพื่อนๆ แล้วแต่ชอบไปเลยนะคะ ทำกับข้าวก็คือ แล้วแต่อยากใส่แล้วก็ใส่ไปนะคะ ไม่ต้องจำเป็นต้องมีสูตรนะคะ ใส่อะไรอร่อยก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
แล้วมีผลไม้อีกด้วย
พอเราปรุงอะไรเสร็จเราก็คนให้เข้ากันนะคะ
แม่แกะส้มให้หน่อย
แล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วไป3ช้อนนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะเพื่อนๆ นี่คือ
แม่
ลาบหอยเชอรี่นะคะ
ทำไมแม่เอาข้าวความไปใส่ในนั้นแต่ว่า มันหมดเลย
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วเราก็มาชิมดูนะคะ มีเด็ก คนหนึ่งกวนแม่นะคะ จะพากเสียงก็ต้องมีเด็กซ้อนนะ อะไรไม่พอก็เติมเข้าไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ายำหอยเชอรี่มันต้องเผ็ดๆนิดนึงนะคะ แต่วันนี้ไม่เผ็ดนะคะ มีเด็กน้อยอยากกินด้วย แล้วเราก็ตักใส่จานเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นเอาไว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันนี่นะ น่ากินมาก
อยากกิน
เมื่อกี้ใส่จานตอนนี้ใส่ถ้วยนะ อร่อยมากๆค่ะ